ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสู่รู้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเราด้วยนะคะ ช็อกวงการเพลง ธันวาราศีธนูติดโควิดเสียชีวิต นับเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงที่สูญเสียศิลปินที่มากความสามารถอย่างธันวาราศีธนูไปด้วยโรคโควิด -19 ในวัย 51 ปี หลังจากที่เคยมีข่าวว่าเขาห่างหายจากวงการไปพักหนึ่ง และไปประกอบอาชีพเสริมเปิดร้านขายอาหาร ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เพื่อนศิลปินต่างพากันโพสต์อาลัยนักร้องมากความสามารถ อย่างธันวาราศีธนู เจ้าของเพลงดังมากมาย เช่นไก่ตาฟาง 11 รอดอและกบเท่า รวมถึงอีกหลายบทเพลง โดยเมื่อค่ำคืนของวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา เข้าสู่วันที่ 8 กันยายน 2564 ใน Facebook มีการโพสต์อาลัยถึงธันวาราศีธนูเป็นจำนวนมากเช่นศิลปินด้วยกันจากค่ายอาสยาม อย่างบ่าววี ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า หลับให้สบายนะพี่ธันวาราศีธนู ใจหายใจหาย จากนั้นก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ สอบถามว่าธันวาเป็นอะไรเสีย บ่าววีตอบกลับมาว่าเป็นโรคโควิด -19 ทางด้านเพชรพุ่มพวง หรือเพชรภัควัฒน์ลูกชายพุ่มพวงดวงจันทร์ ก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยด้วยเช่นกันว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่ธันวาราศีธนูด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีคนสนิทและแฟนๆเข้าไปโพสต์แสดงความอาลัยในหน้า Facebook ของธันวาราศีธนูเป็นจำนวนมาก ทางช่องสู่รู้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณธันวาราศีธนูไว้ณโอกาสนี้ด้วย